โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ map One Piece เปิดใหม่แล้วเช่นเคยนะครับ และนี่คือ Universal Piece นั่นเอง แล้วก็ใช่แหละครับว่าเราจะพลาดไม่ได้นะครับสำหรับ map เปิดใหม่อย่างนี้นะครับเนี่ยก็ map นี้ผมบอกก่อนเลยว่าเป็น map คนไทยนะ และคือ map นี้ผมบอกเลยว่าเป็นแบบแบบโคตรปั่น โอเคเดี๋ยวผมขอกลับมาที่เกาะแรกก่อนละกันนะครับ ผมก็ได้เล่นไปแล้วนิดนึงนะครับ ซึ่ง map นี้ก็เป็น map One Piece นะครับ ซึ่งให้อารมณ์น่าจะคล้ายๆกับ Second Piece อยู่เหมือนกันนะผมรู้สึกว่านะ เออ ซึ่งมันปั่นแค่ไหนมาดูกันดีกว่า โอเค ข้างบนนี้มันจะมีที่ขายผลใช่ไหมครับ เป็น power dealer คือ map นี้มันจะเป็น map ที่อาจจะไม่ได้มีผลปีศาจเยอะมากมายเลยนะครับ แต่ผลปีศาจมันจะปั่นมาก อย่างผลเนี่ยผลฮิปโปนะครับ ผลฮิปโป แล้วก็มีผลเป็นแบบผล Toilet Man อะไรพวกนี้นะครับ ผลแก๊ส ผลปีศาจอะไรพวกนี้ผล Light ผล Gravity ก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีผล King of Curse หรือว่าผลของซูคุนะด้วยนะครับ แล้วก็ Turbo Exorcist นะครับ ผลของไอยายแก่นะครับ ไม่ใช่ยายแก่ มันชื่อว่าอะไรนะโอคารุนเอแล้วก็ System Breaker นะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลของไอเจ้าอะไรส์นะครับผม เป็นของของโซจินูเลยพวกนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็อยากจะซื้อผลฮิปโปให้ทุกคนดูนะครับ แต่ถ้าผมเอาไปใช้นะครับ น่าจะลำบากน่าดู แต่เดี๋ยวผมจะตัดไปจากในไลฟ์ให้แล้วกันนะครับ คือมันจะปล่อยฮิปโปจากบนฟ้าลงมาข้างล่างนะครับ ซึ่ง ใครที่อยากจะซื้อผลนี้ผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อนะ น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ โอเค ซึ่ง map ก็ได้เพิ่งเปิดนะครับ เมื่อสองทุ่มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลย คือเกมนี้หลายคนอาจจะงงว่ามันฟาร์มเวลยากไหมสำหรับพี่ว่าพี่ว่าไม่ยากเลยนะครับ เออไม่ยากเลยนะครับ ก็เริ่มต้นมาใครที่เกิดเกาะแรกนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ เดินตรงมามันจะมีที่ฟาร์มเวลอยู่ก็มาคุยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด E ไป แล้วก็รับ quest ไปครับ Bandit Level หนึ่งครับ กด yes ไป มันก็จะให้ฟาร์มตรงนี้นะ แล้วก็ฟาร์มได้เลยครับ ซึ่งเลเวลจะขึ้นโคตรเยอะ น่าจะขึ้นเป็นร้อยนะ แค่เวลเดียวเนี่ย เออแค่ quest เดียวเนี่ยนะครับน่าจะขึ้นเป็นร้อยเลย ซึ่งก็ง่ายๆนะครับ ก็คือกดเข็มทิศก็ได้ เข็มทิศก็จะมีบอกอยู่ว่าให้เราไปฟาร์มตรงไหนนะ เออ มันก็จะบอกอยู่เนี่ย อย่างผมไปตรงนู้นละ ไปเกาะนู้นละ ก็จะมีบอกอยู่ แล้วก็เราไม่ต้องเดินทางแบบไปเกาะด้วยเรืออะไรก็ได้นะครับ เราเดินทางด้วยการ warp เอาก็ได้ จะมีเป็นตัว เอ็น พี ซี teleport อยู่นะครับ เป็นตัวนี้ เราก็สามารถที่จะ warp ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆอะนะ ก็ลองเล่นดูได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีให้เลือกเกาะอะไรพวกนี้นะ ก็จะมีเลือกเกาะอยู่นะครับ น่าจะเป็นเกาะฟาร์มทั้งหมดเลยนะครับ แต่ต้องตามเลเวลไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่นี่กันดีกว่านะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเป็นพวกเมนูอะไรบอกอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอย่างแรกคืออะไร อย่างแรกเลยครับ setting ครับ setting แน่นอนว่าต้องมีโค้ดครับ เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดในนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าโค้ดมันมีแจกที่หน้าจออยู่ไอ้ตรงหน้าเกมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะแจกไปด้วยเลยนะครับ โค้ดแรกนะครับนั่นก็คือโค้ด RELEASE นะครับ ซึ่งโอเคได้ ห้าสิบ gem กับได้เงินนะครับ ส่วนต่อไปโค้ดสองนะครับ บี แอล Boss นะครับผม โค้ดนี้ผมใส่ไปแล้วนะ แล้วก็โค้ดที่สาม Zeroian นะครับ เออ อ่านว่าอะไรเนี่ยโค้ดที่สี่ก็จะเป็น Pikachu นะครับผมโค้ดที่ห้าคือ Butterbear แล้วก็จะมีอีกสองโค้ดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแจกไว้ที่ในใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับหรือว่าในใต้ description ก็ไปดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกไว้ให้โอเคแล้วก็จะมี stat เออเรื่อง stat นี่คือเท่มากนะผมชอบหน้าต่าง stat มากเลย stat ก็ง่ายๆเลยครับก็คือ stat นั่นแหละครับ เออซึ่งมันก็จะมีเป็น melee defense weapon power อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเล่นผลปีศาจแล้วก็อัพ power แล้วกันนะว่า power มันแรงนะสำหรับผลปีศาจส่วน melee ก็จะอัพแล้วก็จะตีแรงขึ้นนะครับถ้าใช้เป็นพวกหมัดหรือว่าเป็นพวกแบบอะไรพวกนี้ในการต่อยแล้วพวกนี้ก็จะตีแรงขึ้นนะครับแต่ว่า melee พี่แนะนำว่าอัพไปสักนิดนึงละกันสักห้าสิบหรือว่าร้อยนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้แบบมี energy ในการกระโดดหรือว่าในการ dash อะไรพวกนี้นะครับไม่งั้นมันจะหมดเร็วมากส่วน defense ก็ค่าความถึกนะครับอันนี้ก็อัพไปได้เลยเพราะว่าถ้าเราโดนตีตาย one shot ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อัพไปซะก่อนแล้วกันสักร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย weapon ก็เป็นอาวุธดาบ damage นะครับซึ่งเราก็ไม่มี weapon ใช้แล้วก็ยังไม่ต้องใช้ก่อนละกันตอนนี้แล้วก็จะมี ally แต่ ally เกมนี้น่าต้องเขียนชื่อเอานะครับเออเพราะว่าอะไรไม่รู้นะครับเพราะถ้าติ๊กได้นี่คือจะดีมากเลยแบบเหมือนเกมอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป็น guide tracker นะครับก็จะมีบอกอยู่ว่าฟาร์มวิวตรงไหนหรือว่าอะไรตรงไหนบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ดีนะผมว่าตรงนี้ดีมากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับคือเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าในเกาะแรกเนี่ยมีจุดฟาร์มวิวนะครับคือเลเวลถึงเท่าไหร่บ้างนะครับถึงหนึ่งร้อยถึงแปดร้อยอะไรอย่างนี้แล้วก็มีที่ขายผลแล้วก็คาตานะแล้วก็ที่ตกปลา เป็นเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็ reset stat คือมันจะบอกหมดเลยนะครับว่าในเกาะเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับในการทำอะไรบ้างนะครับและต้องฟาร์มเวลยังไงบ้างนั่นเองนะครับถึงเลเวลเท่าไหร่บ้างจะมีบอกหมดเลยนี่คือดีมากเลยนะครับก็ลองมาดูกันได้สำหรับไอ้ guide tracker นะดีมากแล้วก็น่าจะมี trade นะครับแต่ trade น่าจะกดไม่ได้นะครับตอนนี้ก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับน่าจะมาในอัปเดตหน้าๆแล้วก็มีด้วยนี่ด้วยนะครับเป็น daily quest นะครับก็จะมี quest บอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับกว่าจะได้ gem นะพวกนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยแล้วก็จะมีของด้วยนะครับข้างในซึ่งก็ของก็ได้จากการตีมอนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเออก็จะได้ของมาอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็นี่ครับมี shop ครับแล้วก็มาอุดหนุนเกมได้นะครับพวกเกมพง game pass อะไรพวกนี้นะครับโดยรวมแล้วเกมก็จะมีมาเท่านี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ผมว่าก็สนุกใช้ได้เลยนะต้องลองเล่นไปก่อนสักพักนึงละกันนะครับสำหรับ map Universal Piece นะซึ่งก็ลองเล่นกันได้แล้วนะครับส่วนลิงก์ map เดี๋ยวผมจะปักไว้ที่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับเผื่อใครที่ค้นหาชื่อไม่เจอแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าคลิปหน้าอยากทำอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ก็บอกมาได้เลยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะทำฟาร์มวิวก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวผมน่าจะเล่นจนเวลตันเลยนะครับในตอนนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยละกันแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย see you ครับ